ก็วันนี้ คุยกัน สักนิดหน่อยนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ผมต้องตื่นในเช้าด้วยนะครับ คุยเรื่องอะไรดีวันนี้นะ วันนี้เรามาเดินทางมาที่ประเทศจีนเนี่ยนะครับนะ มีหลายสิ่งหลายอย่างมากที่ เราได้เรียนรู้นะครับ แล้วก็ได้เห็นสิ่งที่มัน แปลกไปจากเดิมนะครับ ประเทศจีนวันนี้พัฒนามากจนผม ทึ่งมากนะครับ ไม่ว่าจะแนวคิดการใช้ชีวิตในประจำวัน นะครับก่อนมาเนี่ยผมเคยรู้สึกตื่นเต้นมากนะครับ กับการที่นั่งรถไฟความเร็วสูงนะครับ แล้วก็คิดว่ามันคงจะมีแค่ไม่กี่สายนะ แต่วันนี้นะการเดินทางในประเทศจีนนี่นะครับ การเดินทางของคนเนี่ยมันเดินทางด้วยรถไฟความเร็วสูงทั้งนั้น นะที่ผมมาวันนี้นะแค่ วันนี้วันที่4ผมเดินทางไปประมาณ 5,000 กิโลแล้ว ลองคิดดูที่ครับว่า ถ้าเกิดเรามีเวลา4วันนะแล้วให้เดินทางที่ประเทศไทยนะ ให้ได้ 5,000 โลเนี่ย มันยากไหม นี่เราสามารถเยี่ยมชมโรงงาน ผลิตเครื่องจักรกลการเกษตร เรา สามารถ เดินทาง คืนนี้เราอยู่จังหวัดหนึ่งที่ห่างกันเป็นพันๆโล พรุ่งนี้เช้าเรามีประชุมอีกที่หนึ่งที่ห่างกันเป็นพันโล แล้วก็เยี่ยมชม แล้วอีกวันหนึ่งก็เดินทางไปอีกเมืองหนึ่ง อย่างเช่นวันนี้นะเราเดินทางมาเนี่ย5 ชั่วโมงนะครับโดยรถไฟความเร็วสูงเนี่ย ลองคิดดูดิความเร็ว300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย ถ้าคำนวณง่ายๆนะก็ รถไฟน่าจะวิ่งสักประมาณ 1,500 กิโล เมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนเนี่ยคุณลองเห็นเราผมไปอยู่ที่เมืองนึงใช่ไหม วันนี้เรามาอยู่อีกเมืองแล้ววันนี้ชื่อเมือง วันนี้เมืองอะไรวะ นะ วันนี้เรามาเมืองเมื่อกี้เมื่อตอนกลางวันเราอยู่เทียนจินนะครับ วันนี้เรา มาซู่โจวใช่ไหมครับ มาอยู่ซู่โจวแล้วนะครับนะ ซู่โจวนี่มันอยู่มณฑล อะไรก็ไม่รู้ผมก็จำไม่ได้แล้วนะ คือบอกว่า เอาเป็นว่าคือ ประเทศเขาเนี่ยนะครับผู้คนนะครับ เดินทางด้วยรถไฟความเร็วสูงเป็นเรื่องปกติไปแล้วนะครับ นะเหมือนรอรถเมล์นั่นแหละครับ <laughs> นะ ฮะ วันนี้ทุกเมืองนะครับเต็มไปด้วยตึกสูงที่แข่งกันขึ้นคนจีนส่วนใหญ่จะอยู่กันบน คอนโดมิเนียมอยู่บนอพาร์ตเมนต์ นะครับแล้วก็ ใช้ชีวิตกันอย่าง แข่งแย่งแข่งขัน นะครับนะ ผมไม่ได้คุยเรื่องของการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของเขา หรือพูดถึงเรื่องของสินค้า หรือแม้กระทั่งเมืองเซินเจิ้นเนี่ยในอดีตเป็นเมืองที่แล้งแค้นกันดารมาผู้คนพยายามจะหนีจากเซินเจิ้น นะเพราะว่ามัน ลำบาก แต่วันนี้เซินเจิ้นก็เป็นเมืองที่มีการเจริญเติบโต มากที่สุดของประเทศจีน เป็นเมืองใหญ่ที่เป็นอันดับ4ของประเทศจีน เป็นเมืองที่เศรษฐกิจดีมาก ก็มี ปักกิ่งเซี่ยงไฮ้ แล้วก็อะไรกันนะ กวางเจาหรืออะไรผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าอันดับ4นี่คือเป็นเซินเจิ้น ใช่ไหมครับวันนี้ ถึงว่าประเทศเราเนี่ยค่อนข้างน่าเป็นห่วงมาก ในอดีตนะครับเรามองว่าคอมมิวนิสต์เนี่ยเป็นประเทศที่ไม่มีทางจะเจริญเลยนะ ประเทศที่เสรีนิยมประเทศประชาธิปไตยเนี่ยประชาชนมีสิทธิ์ที่จะคิดที่จะทำอะไรก็ได้ใช่ไหมครับก็ใช้เอกชนเป็นตัวขับเคลื่อนประเทศ นะครับแต่ในอดีตเนี่ยคอมมิวนิสต์นะครับก็รัฐบาลก็ บริหารตัดสินใจเองทุกอย่างทุกอย่างขึ้นอยู่กับรัฐบาลก็เดินขับเคลื่อนประเทศไปอย่างเชื่องช้า แต่วันหนึ่งเชื่อไหมครับผมว่าประชาธิปไตยพอมันเบ่งบานจนถึงขีดสุด คนที่เข้ามาเป็นรัฐบาลเนี่ย เริ่มมองแต่ประโยชน์ตัวเองแล้ววันนี้แย่งกันให้มีอำนาจแล้วท้ายสุดก็จะเอาอำนาจนั้นไปหาประโยชน์เข้าตัว ประเทศเราจึงเต็มไปด้วยการขัดแย้งแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกัน วันนี้รัฐบาลของประเทศจีนนะเขามองว่าทำไงให้ประเทศเขาเจริญ แล้วต้องเจริญไปพร้อมๆกัน เมืองใหญ่ๆหลายเมืองนี้จะมีแผนการพัฒนาแบบเดียวกันเลยนะ แล้วก็เจริญเติบโตไปพร้อมๆกัน ผมจึงไปเดินทางมาหลายเมืองเนี่ยบ้านเมืองมันเจริญเหมือนกันนะ ของเรานี่เจริญอยู่แค่อะไรกรุงเทพ ไม่ได้เจริญดีกว่า ก็คือ เศรษฐกิจดีเฉพาะที่กรุงเทพหรือเปล่าไม่รู้ แต่กรุงเทพเต็มด้วยปัญหามากมาย แผงผังเมืองก็ไม่ได้เรื่องครับหรือว่าเชียงใหม่ก็เช่นเดียวกันตอนนี้ก็มีปัญหาเรื่องฝุ่นควันพิษนะครับ ประเทศไทยเนี่ยจะเจริญอยู่แค่นี้แหละ กรุงเทพเชียงใหม่ ขอนแก่น อาจจะมีหาดใหญ่ ภูเก็ต พัทยา ก็มีอยู่แค่ไม่กี่จุดแต่ก็เป็นการเจริญแบบไร้ทิศทาง ต่างคนต่างไป นะไม่ได้มีแบบแผนไม่ได้มีการเกื้อหนุนกันหรือว่า อะไรเงี้ยผมเลยมองว่าเป็นอะไรที่ น่าห่วงมากนะวันนี้ผมมาประเทศนี้เนี่ย ผมกลับไปนี่เดี๋ยวต้องมานั่งรวบรวมความคิดใหม่แล้ววันนี้ผมจะก่อนจะเข้านอนเนี่ยผมพูดไตเติ้ลไว้ก่อน นะครับจะได้รู้ว่าการเดินทางครั้งนี้เนี่ยมันคุ้มมาก ผมมาแค่ไม่กี่วันผมเดินทางไปประมาณเกือบ 5,000 กิโลแล้ว นะครับเดินไปนู่นเดินทางมานี่ถึงโอ้โห ถ้าเดินทางด้วยเครื่องบินเนี่ยผมจะต้องรอเช็ค flight ใช่ไหมครับจะต้องรอ boarding time ใช่ไหมครับจะต้องเช็คกระเป๋าสัมภาระแต่การเดินทางด้วยความรถไฟความเร็วสูงนี่ครับ วันนี้มันมีขบวนวิ่งกันแบบเป็นเรื่องปกติเป็นการสัญจรในชีวิตประจำวันของผู้คนนะครับ เราเสร็จธุระปุ๊บเรารู้ว่าจะมีรถไฟเที่ยวกี่โมงบ้างเนี่ย เราก็ จองตั๋วทาง ออนไลน์เลยนะครับใช้ ที่นี่ คุณจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับต้องมือถือเท่านั้นนะผมไปนั่งที่ร้านอาหารไม่มีใครมา take order คุณหรอกครับ เอาใช้ สแกน QR code แล้วก็จะกินอะไรก็สั่งตรงนั้น แล้วก็จ่ายเงินแต่ในมือถือนั่นแหละกินไม่เท่าไหร่นะจ่ายเงินแต่ตรงนี้โอนเงินตรงนี้ตัดกันทางแอปตรงนี้ เมื่อเช้านี้มีเรื่องนี้ผมอยากจะเล่าให้ฟังก่อนที่จะ ผมงงตรงไหนวะ มันมีห้อง ไม่มีหุ่นยนต์นะทำความสะอาด คือห้องพักผมนี่ครับ พอหลังจากที่ผมเช็คเอาท์แล้วนะครับ นะ ก็จะตอนเช็คเอาท์นี่แน่นอนครับจะต้องมีคนมาตรวจใช่ไหมครับ ก็จะมีแม่บ้าน จะเปิดมาเปิด ประตูแล้วหลังจากเช็คเอาท์เขาจะเปิดไว้เนี่ยหุ่นยนต์ไม่รู้มันมาจากไหนวิ่งมาเองนะเดินมาทำความสะอาดห้อง ผมเห็นห้องห้องหนึ่งนะ ก็เลยงง กำลังจะเดินไปที่ลิฟต์ แล้วผมก็สงสัยว่าไอ้หุ่นยนต์มึงมาจากไหนวะแล้วมันไปไหนวะมันก็ไปที่ห้องห้องหนึ่งที่เพิ่งเช็คเอาท์ออกนะครับแล้วก็เข้าไปทำความสะอาดผมก็เชื่อว่าห้องผมเนี่ยก็เช่นเดียวกันว่าหลังจากที่ผมเช็คเอาท์ออกปุ๊บไอ้ตัวหุ่นยนต์เนี่ยก็จะเดินมาแล้ว มาทำความสะอาดเป็นเครื่องยนต์ดูดฝุ่นทำความสะอาดพื้นอะไรพวกนี้ นะครับโอ้โหแม่บ้านนี่ ก็มีหน้าที่คือแค่มา ตรวจ อะไรนะ เติมของที่ขาดในห้อง อาจจะเอาน้ำมาวางเพิ่มหรือว่า เปลี่ยนผ้าที่ปูที่นอนเลย แต่เรื่องคำว่าพื้นตรงนี้เป็นหน้าที่หุ่นยนต์แล้วนะครับตอนนี้ หลังจากมีคน check out นี่หุ่นยนต์จะเข้าเลยตัวแรกมันถึงมา clean up อะไรเงี้ย ก็สนุกดีนะครับวันนี้มาก็ได้ เห็นความเจริญแต่เขายังไม่มีทางสู้เราได้อย่างหนึ่งเขาใช้สายฉีดชำระไม่เป็นครับ โรงแรมทุกโรงแรมไม่มีสายฉีดชำระครับ วันนี้มีแต่คนจีนครับที่เดินทางไปประเทศไทยนะครับ แล้วก็ซื้อสายฉีดชำระจากประเทศไทยกลับมานะ เพราะห้องน้ำคนจีนนะครับจะนิยมใช้กระดาษทิชชู่ นะครับ แล้วก็จะไม่มีสายฉีดชำระ นะดังนั้นมีคนจีนที่ไปประเทศไทยมานะกลับมาจะซื้อสายฉีดชำระกลับมาด้วยแล้วก็มาต่อเองที่บ้านนะครับรู้สึกว่ามันสะดวกกว่าครับ <laughs> ตลกดีว่ะ ผมถามว่าไอ้เหี้ยถามไกด์ถามอะไรว่าเฮ้ย ไม่ได้ไกด์เราไม่ได้ใช้ไกด์นะเราถามล่ามว่า เฮ้ยทำไมแม่งมันไม่มีไอ้ที่สายฉีดชำระเลยวะห่าปวดท้องทำไงวะเนี่ยใช้กระดาษพี่เจ็บตูด นะครับเราไม่ถนัดเรารู้สึกว่า เราจะชอบ ใช้กระดาษชำระไอ้ใช้สายแล้วก็ อาบน้ำอะไรนี่ดีกว่านะครับแต่ว่าของเขานี่การเข้าห้องน้ำนี่ เซ็งเป็ดนะครับ เนาะวันนี้ก็เล่าให้ฟังขนาดนี้ก่อนเลยเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องรีบเข้านอนแล้ว พรุ่งนี้ผมต้องตื่นแต่เช้าเดินทางแต่เช้าอยู่เหมือนกันนี่ก็จะเที่ยงคืนแล้วฉะนั้นเวลาก็มีน้อยมาก ก็ คุยให้ฟังแค่ถึงเอาโชว์ห้องก็ได้ขออวดห้องก่อนนะครับ ให้เราดูว่าเนี่ยห้องแม่งหรูหรามาก ห้องนี้นะครับไม่ต้องมานั่งเสียบคีย์การ์ดนะครับ แค่เดินเข้ามาไฟก็ติดโดยอัตโนมัตินะครับห้องนอนผมจะเป็นคนบ้าจะต้องรองเท้ามาหลายห้องนี่ห้องนอนสวยไหมครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศภายนอกเลย แต่มันก็อวดหน่อยกัน จะได้เก็บไว้เป็น นี่คือตัวเมืองเห็นไหมมีแม่น้ำ ลำคลอง ต้องบังเงาสะท้อนกัน ครับ ผมอยู่ที่ริมน้ำมีสะพานมีนี่ เมืองเขาเจริญมากๆเอาแค่ดูกันก่อนนะอันนี้มาดูตรงนี้ นี่คือห้องนอนมาดูครับ แม่งโคตรหรูหราแล้วนี่โต๊ะทำงาน นะครับ ทีวีไม่ได้เคยเปิดฟังไม่ออก <laughs> นอนแช่น้ำตรงนี้ดีไหมเนี่ยครับ ห้องนอนห้องน้ำผมครับ นี่ก็จะเป็นห้องอาบแบบฝักบัว ผ้าเช็ดตัวมึงจะใหญ่อะไรไปถึงไหนเนี่ย ผ้าเช็ดตัวมึงจะใหญ่ไปถึงไหนดูแล้วไอ้ตัวผืนแม่งอย่างใบยักษ์เลยนะ นี่มันผ้าเช็ดตัวหรือผ้าห่มวะเนี่ยฮะ ไอ้ห่า เอาเดี๋ยวดู นี่ผ้าเช็ดตัวให้กูแบบนี้จริงเหรอวะ ล้อเล่นนะ โอ้โห ผ้าเช็ดตัวมันอย่างบักเอฟเลยครับพี่น้องดูเนี่ยผืนแม่งสามารถห่มนอนได้เลยนะ นอนเรา ไหมยัง เรียบกิ๊บ ผมมาบ้านขนรองเท้ามา ผมว่าบางทีเรามันใช้ประโยชน์จากห้องน้อยมากเลยครับ เพราะกว่าจะขึ้นมาเนี่ยเสร็จมาเนี่ยผมก็เตรียมจะต้องเข้านอนแล้วครับ ห้องทำงานเตรียมจะชาร์จแบตเตอรี่ ผมพกมาเองนะ เพราะว่าห้องนี้ดีนะเนี่ย เห็นว่ามีเป็นที่ชาร์จแบบ อะไรเราก็ใช้ไม่ค่อยเป็นไปมานี่เราอาจจะหลายอย่างเราโง่นะครับนี่ผมต่อเองนะครับ อันนี้พกมาจากประเทศไทย เพราะว่าเราจะมีมือถือหลายเครื่องต้องใช้ไลฟ์สดใช้อะไรด้วยนะครับ นี่ก็เป็นเคาน์เตอร์บาร์นะครับก็มี ตู้เย็น นี่ก็เป็นพวกอุปกรณ์เฮ้ยเปิดไงวะ อ๋อต้องกดเข้าไปก่อน โอ้มีแก้วไวน์ด้วยเว้ย นะครับ รู้สึกเสียดายนะครับเราใช้ห้องไม่คุ้มเลย <laughs> นะ เข้าไปก็นอนพรุ่งนี้เช้าก็รีบแหกขี้ตาตื่น ตื่นแล้วก็รีบ เดินทางต่อครับต้องเป้าหมายคนนี้มันไม่ได้มาเที่ยว ส่วนใหญ่จะเน้นเป็นเรื่องการทำงานนะแล้วก็รู้สึกคุ้มค่ามาก นะครับที่ ได้มานะครับถึงแม้จะไม่ได้เที่ยวสักเท่าไหร่ ผมกับประสบการณ์ที่มาดูสถานที่เหล่านี้มันคือการเที่ยวแล้วในตัวนะครับ ซึ่งเที่ยวเนี่ยผมว่าเรามาเองก็ได้ใช่ไหมครับมาเมื่อไหร่ก็ได้ที่อยากจะมาเที่ยวอยากไปไหนก็ไปครับแต่การที่จะได้ไปชมเยี่ยมชมกิจการอะไรต่างๆนานานะครับ นะ ผมว่าถ้าเราไม่รู้จักใครเนี่ยมันเป็นเรื่องยากมากผมเชื่อเลยผมกล้าท้านะว่า ถึงแม้รัฐมนตรีสมัยประเทศไทยจะมาเดินทางมานี่นะก็ยังเป็นเรื่องที่ลำบากนะที่จะไปได้ไปขนาดของผมนะ ก็ต้องวุ่นวายเรื่องการต้อนรับของเรานี่ง่ายๆครับเขาพาเราไปนู่นไปนี่นะ จองตั๋วรถไฟคือวิ่งขึ้นรถไฟ ย้ายปรับเปลี่ยนแผนได้โดย นะมันเพราะมันมีช่วงหนึ่งที่เราเผอิญนะจัดผิด ไปชนกับวันหยุดเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมครับ โรงงานบางโรงงานเขาปิด เราก็ต้องปรับแผนใหม่นะก็ทำได้โดยสะดวกมาก เราจึงไม่ต้องเดินทางใกล้เพราะต้องเดินทางเป็นเส้นฟันสลับฟันป่าย้อนไปย้อนมานะ ตอนแรกเราวางทริปไว้เป็นวงกลมนะมันจะ ระยะเวลาในการเดินทางมันจะ น้อยกว่า แต่วันนี้เราต้องโดดกลับไปกลับมาเพราะว่าตรงที่เราวางแผนไว้ตอนแรกเนี่ยมันนั่นปิดในวันที่เราจะมาครับ เราเลยต้องย้อนไปที่นู่นไปที่อื่นก่อนแล้วค่อยตีกลับไปใหม่ <laughs> ซึ่งโอ้โห เจอแต่ละดอกนี่นะ แต่นั่งรถไฟความเร็วสูงมันดีนะคือ แล้ว มันนิ่งนะครับนะคือการเดินแล้วก็เหมือนกับใช้ชีวิตบน ในบ้านนั่นแหละครับ เพราะว่าบนรถไฟเนี่ย น้ำร้อนมาแล้วก็วางขอบหน้าต่างนะ เพราะเวลามันจะเบรกเวลาจะออกตัวมันก็ค่อยๆฟืดไปเรื่อยๆเวลามันวิ่งนะมันก็นิ่งอ่ะ มันนิ่งมันไม่ได้กระแทกกระทั้นหรือว่าจนกระทั่งน้ำหกก็วางไว้ครับ วางมันขอบหน้าต่างนั่นแหละครับนะ บางทีมัน ในคนเดินรถก็ไม่ต้องเกาะไม่ต้องอะไรหรอกมันก็ไอ้การที่มันจะกระชอกหรือล้ม มันไม่มี ผมเลยกลายว่าวันนี้ผมนั่งรถไฟฟ้าก็เลยสูงนั่งจนคุ้มจนแบบกลัวเอียนเลยครับเบื่อนะครับ เบื่อกับการที่ต้อง ต่อรถแล้วกลายเป็นเรื่องไม่สนุกเริ่มไม่ตื่นเต้นแล้วครับ นะ เขาคนจีนเขามองเรื่องปกติมากเลยเรานี่เป็นกะเหรี่ยงรถไฟเขาเนี่ยใช่ไหมบางขบวนมันเก่าแล้วนะ ผมรู้สึกมันเก่าแล้วอะนะครับเขาวันนี้ใกล้ปลดระวางแล้วเนี่ย นะบางทีตัวหัวขบวนก็เริ่มสีเสือเริ่มเก่าแล้ว ภายในเบาะก็เริ่มเก่าแล้วเพราะเขาใช้มันจนเรื่องปกติไปแล้วครับแล้ววันนี้ ทุกสาย นะครับถ้าเป็นเรื่องของการสัญจรระหว่างเมืองเนี่ย ผู้คนนะชานชาลาสถานีเต็มแน่นขนาดไปด้วยผู้คน ที่เดินทางระหว่างสถานระหว่างเมืองนะครับ จะใช้ความเร็วสูงเป็นเรื่องปกติมาก นะครับส่วนขบวนรถไฟสินค้าเขาก็โอ้โห นะครับมันก็เป็นวิ่งอีกเส้นหนึ่งไปเลยนะครับนะก็จะใช้ขนส่งเขาใช้ระหว่างขนส่งคนก็จะใช้ความเร็วสูงนะ ถ้าเป็นขนส่งสินค้าก็จะไม่ต้องการความเร็วและมากมายนักนะ ก็จะเป็นรถไฟ อีกประเภทหนึ่งนะครับแต่ แม่งโคตรยาว นะครับรถไฟขบวนสินค้าผมเห็นโอ้โหมันยาวมากเลยนะ แล้วก็2ชั้นนี่นะแต่เสียดายคือระหว่างที่เราเดินทางเราไม่คิดว่าเราจะเจออะไรเราก็ไม่ได้ตั้งกล้องรอนะครับ พอรถมันวิ่งด้วยแล้วก็ถ่ายไม่ทันกว่าจะหยิบกล้องมาแล้ว ก็พลาดโอกาสจะให้ถือกล้องตลอดเวลาก็เหนื่อยก็บึบก็เป็นคนบ้าแล้วนะครับ ผมก็เลยพลาดที่จะเก็บช็อตดีๆมานะแต่ผมเชื่อว่าผมได้เก็บภาพดีๆมาค่อนข้างเยอะนะครับ นะดีกว่ามาทัวร์อยู่แล้วยังไงก็มาทัวร์มันคนละเรื่องว่าทัวร์นี่จะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับก็ไปที่ที่คนส่วนใหญ่ก็เคยไปนะแต่วันนี้ผมมาในที่ที่ผมเชื่อว่าคนไทยน้อยคนที่มีโอกาสได้มา เอาแค่นี้นะครับการที่ผมจะได้เข้าไปในโรงงานลึกขนาดนี้ไปดูเทคโนโลยีเขาเนี่ยอย่างโรงงานผลิตปุ๋ยที่ผมไปนะครับ ไม่โรงงานอย่างใหญ่เลยครับ แต่เชื่อว่าไม่มีคน <laughs> ไม่มีคนครับ นะคนน้อยมากนะเฮ้ยทำไมโรงงานใหญ่เนี่ยมันไม่มีคนวะ นะเทียบกับโรงเรียนที่เราไปเนี่ยโอ้โหโรงเรียนขนาดเล็กๆนะแต่ว่านักเรียนเต็มเลยใช่ไหมเดินกูมาแต่ผมไปโรงงานที่ขนาดใหญ่กับเฮ้ยก็มีคนงานน้อยมาก มีเท่าที่จำเป็นจริงๆแล้วแต่ละคนจะไปแอร์อยู่ในห้องควบคุมนะครับ มาทุกคนก็นั่งเฝ้าหน้าจอคอมพิวเตอร์ นะครับจะดูอะไรทุกอย่างนะมีวงจรปิด ว่าขณะนี้ตรงไหนตรงไหนเป็นยังไงนะก็จะมีห้อง control ใหญ่ นะแล้วก็จะมีคนที่สมมติคนคุมเครื่องต้มเครื่องบดเครื่องอะไรก็จะมีหน้าจอนะที่จะ control ทุกอย่างจะมีแผงชาร์ตอะไรอยู่นั้นหมด นะจะคอยแจ้ง ว่าอะไรผิดปกติอะไรตรงไหนก็จะรู้ถ้าทุกอย่างโอเคก็แค่นั่งเฝ้ามันนั่นเองครับ ก็แค่นั่งเฝ้านะ ไม่ต้องทำอะไรเลยนั่งเฝ้าดูหน้าจอมันเลยว่าถ้ามันมีอะไรผิดปกติ ผมนึกว่าโอ้โหโลกไปไกลมาก ผมว่าถ้าเป็นโรงงานประเทศเราเนี่ยผมว่าโรงงานนี้น่าจะใช้คนหลายพันคนเลยนะแต่นี่ผมว่าน่าจะใช้แค่หลักร้อย นะโดยเฉพาะในห้อง control นี่ก็กะหนึ่งแค่ประมาณนั้น วันนั้นคุณก็เห็นนะผมก็ถ่ายไปลองดูย้อนคลิปย้อนหลังตรงนั้น นะถ้าดูตรงนี้ไม่เห็นก็ไปดูใน Facebook เพราะบางครั้งมันไลฟ์สดไม่ได้เขาไม่ให้ไลฟ์ก็อาจจะแอบถ่ายเป็นช็อตๆๆมาแล้ว โอเคเนาะครับคืนนี้ผมว่าก็สมควรแก่เวลาแล้วเพราะว่ามันก็จะดึกแล้ว เดี๋ยวผมต้องตื่นนอนน้อยเดี๋ยวกลัวจะป่วยเดี๋ยว ไม่ ไปมียังเหลือต้อง3 วันนะแต่คิวหนักๆทั้งเลยนะ เนี่ยผมอาจจะ มีโอกาสได้ไปเที่ยวชมกำแพงเมืองจีน ถ้ามีเวลาเหลือเขาจะพาไป <laughs> บอกขอกูไปเที่ยวบ้างแต่ว่าเหนื่อยเหลือเกินนะครับนะเมื่อกี้ก็กินอาหารกันโอ้โหเดี๋ยวผมจะโพสต์ให้ดูในเฟซบุ๊กว่ามึงกินอะไรกันแบบนี้สั่งอะไรกันขนาดนี้นะผมว่ากูไอ้ที่กองอยู่ข้างหน้าเนี่ยกิน5 วันไม่รู้จะหมดแล้ว <laughs> มันเยอะจนไม่อยากกินก็ต้องกินนะมันเสียดายนะ เขาไม่เหลืออะไรเขาก็พยายามให้เรามีความสุขเท่าที่จะทำได้การต้อนรับเขา โอเคครับคืนนี้ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ